เอาไปดูเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่จังหวัดระยองเนี่ยมีลุงคนหนึ่งเขาขับรถกระบะนะฮะรถกระบะพุ่มพวงที่มีของห้อยอยู่ท้ายรถเนี่ยจำนวนมากเนี่ยปรากฏว่าได้บีบแตรไปเตือนรถกระบะอีกคันหนึ่ง
ไปละ
ที่ มีลักษณะก็คือจอดแช่แต่ว่าทำให้ กระบะอีกคันหนึ่งเนี่ยเกิดความไม่พอใจนะครับ ก็เลย ไปก่อเหตุเนี่ยทำร้ายคุณลุงที่ขับกระบะพุ่มพวงนะฮะ
ขายของผมไม่อยากมีเรื่องกับคุณนะ
อันนี้คือคลิปเหตุการณ์นะเดี๋ยวไปดูคลิปนี้หน่อย
ไปละ
ไม่ไม่ไปมันหาเรื่องกัน
จอด
กลัวมันจะหักมาชนกูด้วยซ้ำ โอ้ถ่ายวิดีโอไว้นะ
ได้อยู่
ทำตัวสะทุน มันจอดโอ๊ตโอ๊ตถ่ายรูปโอ๊ตถ่ายรูปโอ๊ตโอ๊ตถ่ายมาถ่ายตรงนี้
เดินมาเลย อ่าลุงมันตามเรือมันแม่มนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ มันต่อยเขาเลยนั่น
เฮ้ยเฮ้ย
ลงไปช่วยเขาไหม
ไม่
คุณผู้ชมครับในคลิปนี้นะครับ
ไม่ไม่ไปมันหาเรื่องกัน
เกิดจากการบีบแตรนะครับคุณผู้ชมครับโดย
มันจะหักมาชนกูด้วยซ้ำ
ลุงที่เป็นเจ้าของรถกระบะพุ่มพวงเนี่ยได้มีการถูกกระบะของหนุ่มหัวร้อนคนหนึ่งขับไล่เบียดเป็นระยะทางกว่าสองกิโลเมตรนะครับ
ผมขายของผมไม่อยากมีเรื่องกับคุณนะ
โดยระหว่างที่ขับไล่กันเนี่ยลุงได้ประกาศออกไมค์ด้วยบอกว่าเนี่ยผมจะขายของผมไม่อยากมีเรื่องกับคุณนะ
อุ้ยโอ๊ตถ่ายรูปไว้ไหม
สุดท้ายรถทั้งสองคันเนี่ยได้ไปจอดติดไฟแดง
โอ๊ตถ่ายวิดีโอไว้นะ
ต่อมาหนุ่มคู่กรณีนะครับ ก็ได้มีการ ลงมาจากรถกระบะของเขาแล้วก็เดินปรี่ไปที่รถกระบะพุ่มพวงจากนั้นมีการสาวหมัดชกหน้าลุงที่ขับกระบะพุ่มพวงแบบไม่ยั้ง
มันต่อยเขาเลยนั่น
ซึ่งมีพลเมืองดีเนี่ยตามถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับและก็ได้ลงไปช่วยเหลือลุง
ลงไปช่วยเขาไหม
แล้วก็ให้ลุงเนี่ยไปแจ้งความนะครับโดยเหตุเกิดที่บริเวณซอยแปดนิคมพัฒนาจังหวัดระยองวันนี้ผู้สื่อข่าวครับได้ไปคุยกับนายสมบูรณ์สิริธรรมอายุห้าสิบแปดปี โดยนายสมบูรณ์ผู้เสียหายเนี่ยบอกนะครับบอกว่า ตัวเองก็มีอาชีพเนี่ยขับรถขายพวกอาหารสดผักผลไม้นะครับ
เนี่ยตรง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 หน้านี่ตรงมันเป็นเป็นแยก
วันเกิดเหตุมีกระบะสีขาวคันนี้คันในคลิปเมื่อสักครู่นี้นะ
แยกไม่มีไฟไม่มีอะไร อ่าใช่
ลักษณะก็คือขับอยู่ที่บริเวณด้านหน้าและพอมาถึงช่วงสี่แยก
ไปไป อ่ามี
เป็นช่วงลงเนินนะครับ
ถีบถีบประตูด้วยเหรอ ถีบถีบประตู
รถของลุงเนี่ยก็
ตรงมันต้องไปใช่ไหม
บรรทุกของหนักมาเนี่ยนะ
แล้วทีนี้ลุงก็รถมันหนัก
ของเยอะแต่ว่าจู่ๆเนี่ยรถคันหน้าคันข้างหน้าเนี่ย
ตามหลังมาผมบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ไป
เบรกแล้วก็จอดนะฮะ
บีบแตรให้มันไป
ลุงก็ไม่รู้จะว่าอีกฝ่ายเนี่ยจอดทำไมเพราะว่าจุดนี้ก็ไม่มีไฟแดงนะฮะ
มันก็ไม่ไป ตั้งมันเอ๊ะคันนี้ต้องมีเรื่องแน่
ก็คิดว่าสงสัยอีกฝ่ายเนี่ยคงจะคุยมือถืออยู่ก็เลยตัดสินใจเนี่ยบีบแตร
เบี่ยงออกซ้าย แซงออกซ้ายไป ออกซ้ายไปมันก็ทีนี้มันก็ไล่เลย
นะครับ แล้วก็ถามว่าอ้าวทำไมไม่ไปอ่ะ
ไล่บี้ไล่ลุงลงข้างทางไง
จากนั้นลุงก็แซงไป
ตรงสะพานมันก็
กลายเป็นว่ากระบะสีขาวคันนั้นเนี่ยเกิดความไม่พอใจแล้วก็ไล่ตามไล่เบียด
มันก็จะเบียดมันจะแซงมันมันจะตรงมันต้องไปใช่ไหมแต่ทีนี้ลุงก็รถมันหนัก
แล้วก็อย่างที่เห็นนะพอตามกันทันปุ๊บลงไปต่อยลุงเลยนะครับ
ลุงก็ตามหลังมาลุงบอกว่าเออทำไมไม่ไปผม
นี่นะครับเอาเดี๋ยวลองฟังผู้เสียหายหน่อย
บีบแตรให้มันไป มันก็ไม่ไป ตั้งมันเอ๊ะคันนี้ ก็รถลงเขามาใช่ไหมลงเขามาปุ๊บ แล้วก็มันสงสัยจอดเล่นโทรศัพท์อะไรหรือเปล่าไม่รู้แหละแยกแยกลงเขามาปุ๊บธรรมดาเราทางตรงมันต้องไปใช่ไหมแล้วทีนี้ลุงก็รถมันหนักไง
อา
ลุงก็ตามหลังมาลุงบอกว่าเออทำไมไม่ไปผมบีบแตรให้มันไปมันก็ไม่ไปตั้งมันเอ๊ะคันนี้มันต้องมีเรื่องแน่ลุงก็เบนออกซ้ายไงก็แซงออกซ้ายไป
อืม
ออกซ้ายไปมันก็ทีนี้มันก็ไล่เลยไล่บี้มันจะเบียดลุงลงข้างทางไงเบียดยังไงอ่ะลุงว่าลุงตายแน่
อืม
ต้องเอาเรื่องไม่อย่างนั้นคนอย่างนี้มันจะ
อืม
ฮึกเหิมมันจะ
อืม
ครับมันจะมันจะเหิมเกริมมันจะ
อืม
มันจะร้ายแรงยิ่งกว่านี้อีกถ้าถ้าไม่ตัดตอนตอนนี้ซะก่อนเพราะว่ามันช่วงวินาทีนั้นน่ะมันมันดุมากตรงมันต้องไปใช่ไหมแล้ว
อืม อืม
คุณผู้ชมฮะ
ทีนี้ลุงก็รถมันหนักไง
ลุงสมบูรณ์นะครับบอกว่าหลังเกิดเหตุตัวเองเนี่ยไป
ก็ตามหลังมาลุงบอกว่าเออทำไมไม่ไปผมบีบแตรให้มันไปมันก็ไม่ไป
หาหมอที่โรงพยาบาลไปตรวจร่างกายเพราะว่าทั้งมึนแล้วก็เจ็บหัวแล้วก็ได้มีการไปแจ้งความไว้แล้ว
ตั้งมันเอ๊ะคันนี้มันต้องมีเรื่อง
นี่ก็แจ้งความไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมลุง
กับทางตำรวจสภ.
ครับผม
นิคมพัฒนานะครับ
จะดำเนินคดีถึงที่สุด
แล้วก็ตอนนี้ก็ขายของไม่ได้เนื่องจากว่าตัวเองก็เจ็บไปทั้งตัว
ต้องเอาเรื่องไม่อย่างนั้นคนอย่างนี้
อืม
อยากฝากคนที่ทำร้ายเนี่ยทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะฮะ
ฮึกเหิม มันจะเหิมเกริมมันจะ
ผมเนี่ยบีบแตรด้วยความเป็นห่วงคิดว่าเขาหลับในหรือว่ามีปัญหารถเสียอะไรหรือไม่
มันจะร้ายแรงยิ่งกว่านี้อีกถ้า ถ้าไม่ตัดตอนตอนนี้ ช่วงวินาทีนั้นน่ะมันมัน
มาแพ้เสียงแตรเนี่ยตามมาทำร้ายถึงขนาดนี้
แล้วกลัวไหมไปขับตรงนู้น
ไม่ได้อยากจะมีเรื่องด้วยนะครับตอนนี้แจ้งความไว้แล้ว
โอ้ ก็ลูกไม่ให้
อยากให้อีกฝ่ายเนี่ยติดต่อ
นี่ก็แจ้งความไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมลุง
มาพูดคุยมารับผิดชอบในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
จะดำเนินคดีถึงที่สุด
ต้องเอาเรื่องไม่อย่างนั้น
ล่าสุดทางตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการสืบสวนประสานติดตามตัวผู้ก่อเหตุนำตัวมาสอบสวน
ฮึกเหิม มันจะเหิมเกิมมันจะ
นี่นะฮะ
มันจะร้ายแรงยิ่ง
แล้วก็เดี๋ยวจะดำเนินการตามกฎหมายกันต่อไปนะครับ
ถ้าไม่ตัดตอนตอนนี้ซะก่อน
เออ